สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เป็น EP ที่ 3 เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกคนรักหักหลังอย่างเลือดเย็นสำหรับ EP นี้ไม่มีความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น แต่อาจจะเป็นเรื่องที่สะเทือนใจท่านผู้ฟังได้ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ มีหญิงสาวคนหนึ่งรู้จักกับสามีมาตั้งแต่สมัยมัธยมต้น ทั้งสองเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน ทั้งคู่เริ่มคบหากันตอนใกล้จบมัธยมปลาย ตอนอยู่มหาวิทยาลัยทั้งคู่ก็ยังคบกันอยู่ เธอเคยถามเขาว่าทำไมถึงคบกับเธอได้นานขนาดนี้ เหตุผลของเขาคือ คบกันจนรู้ทุกแง่ทุกมุมแล้ว ไม่อยากต้องไปเริ่มต้นใหม่กับใครอีก และนั่นคือคำพูดที่ทำให้เธอตอบตกลงแต่งงานกับเขา เมื่อเขาขอแต่งงานหลังจากที่คบหากันมานานถึง 14 ปี หลังจากแต่งงาน เธอลาออกจากงานเลขามาเป็นแม่บ้าน ส่วนเขาเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง โดยมีเธอคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ และหาลูกค้าจาก connection เก่าๆ สมัยที่เธอยังทำงานอยู่ ธุรกิจของเขาเติบโตได้ไวอย่างก้าวกระโดด ไม่นานเขาซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้ออสังหา และคอนโดปล่อยเช่า ชีวิตทั้งคู่อู้ฟู่มีความสุข เขาเป็นช้างเท้าหน้า ส่วนเธอคอยผลักดันอยู่ข้างหลัง ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีเวลาก็บินไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอรู้ตัวว่าท้อง ก็เลยปล่อยมือจากธุรกิจทุกอย่าง และปล่อยให้สามีจัดการเพียงคนเดียว เขาเองก็ทำได้ดี บริษัทมีกำไรเยอะมากต่อปี เรียกว่าเป็นยุคเฟื่องฟูเลยก็ได้ โชคดีเรื่องเงินและเรื่องงานแล้ว แต่โชคร้าย เธอแท้งลูกชาย หลังแท้ง เธอเศร้ามาก เขาเองก็เช่นกัน หมอบอกว่าทั้งคู่อายุเริ่มเยอะแล้ว ถ้าอยากมีลูกอีกครั้ง เธอต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ในส่วนของสามีเองก็เป็นสามีที่ดี พอได้ยินแบบนั้นเขาก็ให้เธอพักผ่อน นั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไร 2 ปีต่อมา เธอตั้งท้องอีกครั้ง คราวนี้เธอพยายามดูแลตัวเองดีๆ ไม่อยากให้มีภาวะแท้งคุกคามอีก โชคดีที่คราวนี้เธอสามารถให้กำเนิดลูกสาวที่แข็งแรงให้เขาได้ หลังจากมีลูก เธอก็เป็นแม่บ้านเต็มตัว เธอทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อลูกและสามี ส่วนเขาก็ทำงานอย่างหนักเพื่อครอบครัวจนแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะกลับบ้าน แต่โชคร้าย วันหนึ่งสามีบอกกับเธอว่าบริษัทกำลังจะล้ม เขากำลังจะหมดตัวถ้าโดนฟ้องล้มละลายขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็คิดแผนได้ว่าจะจดทะเบียนหย่ากับเธอก่อน แล้วเขาจะโอนย้ายสมบัติทุกอย่างให้เธอ เวลาถูกฟ้องทรัพย์สินจะได้ไม่ถูกเอาไป เธอลังเลว่าเป็นแบบนี้จะดีเหรอ ถึงจะเป็นการหย่าปลอมๆ แต่เธอก็รู้สึกไม่ชอบเลย เขารบเร้าเรื่องนี้กับเธอทุกวัน ชักแม่น้ำทั้งห้า พูดถึงอนาคตของลูกที่ตอนนี้ก็5 ขวบแล้ว ถ้าบ้านเราหมดตัวลูกจะอยู่ยังไง พอคิดดีๆถึงข้อนี้ เธอจึงตอบตกลง ทั้งคู่ไปเซ็นใบหย่าที่สำนักทนายประจำตัวสามี หลังเซ็นเสร็จก็ออกไปทานข้าว เดินเล่นและกลับมาใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนปกติ และหลังจากนั้นกลายเป็นว่า หลังหย่าแล้วเขางานยุ่งมากจนแทบไม่ได้กลับบ้าน พอกลับมาก็เอาแต่นอน พอเธอถามเขาถึงเรื่องโอนทรัพย์สินให้เธอ เขาก็บ่ายเบี่ยง บอกว่ายุ่งมากจนไม่มีเวลาไปจัดการให้ มีอยู่วันหนึ่ง เธอเห็นรูปถ่ายแปลกๆในโทรศัพท์สามี ในรูปมือทั้งสองข้างทำเป็นหัวใจต่อกัน เธอสังเกตว่ามือหนึ่งคือมือของสามี และอีกมือหนึ่งเหมือนมือผู้หญิง เมื่อเธอถามเขาก็ทะเลาะกันใหญ่โต สุดท้ายเขาก็รับสารภาพ เธอเดาได้ทันทีที่เขาเร่งขอหย่ากับเธอเป็นเพราะเขามีคนอื่นนี่เอง เธอทั้งโกรธทั้งเสียใจ เธอจึงอาละวาดจนเผลอทำสามีเจ็บตัว สามีจึงโทรแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวเธอไป ตอนนี้สามีบอกกับตำรวจว่าเขาหย่ากับเธอมาสักพักแล้ว แต่เห็นเธอยังไม่มีที่ไปจึงให้อยู่ที่บ้านไปก่อน แต่ตอนนี้เธออาละวาด เขาต้องการให้เธอออกไปจากบ้านของเขา เธอเสียใจมากที่โดนหักหลัง จึงพยายามอธิบายเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่ยังไงก็ถูกหาว่าโกหกพูดเพ้อเจ้อ ตอนนี้เธอไม่เหลืออะไร หลายปีที่ไม่ได้ทำงานทำให้เงินเก็บที่มีอยู่ไม่เพียงพอใช้ได้ไม่เท่าไหร่ ไหนจะต้องย้ายบ้าน ไหนจะเรื่องลูก ที่พอเธอไม่มีงานทำก็ไม่มีรายได้ สิทธิการเลี้ยงดูก็แทบจะเป็นของพ่อโดยที่ไม่ต้องฟ้องร้องเลย ส่วนตอนที่หย่าด้วยความไว้ใจ เธอดันไปเซ็นไม่รับทรัพย์สินตอนสมรส ตอนนั้นเธอโดนกล่อมและสามีบอกว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องโอนให้เธอทั้งหมดอยู่แล้ว จะมาแบ่งให้วุ่นวายอะไรตอนนี้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง มาในวันนี้จะอับจนหนทางทุกอย่าง เพราะเชื่อคำคนที่รักที่ไว้ใจ ในที่สุดก็ถูกหักหลังชีวิตพังไปหมด สามีไม่มี ลูกไม่อยู่ด้วย สมบัติอะไรก็ไม่มีสักอย่าง จะไปเริ่มหางานใหม่เอาตอนนี้ อายุก็ขนาดนี้แล้ว ชีวิตไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ ในบางครั้งสุดท้ายแล้วคนที่ไว้ใจกลับทำร้ายเรามากที่สุดนะครับ และเรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ ทางผมหวังว่าเรื่องราวนี้อาจมีประโยชน์และให้ข้อคิดกับผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ หากชอบ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ และมาคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดไป สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ